สวัสดีครับ ผมนายภัทรดนัยสันตานิพัฒน์นะครับ รหัสนักศึกษา หก สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง เก้า ครับ ห้อง หกสามทับสามหนึ่ง ครับ วันนี้จะมาพูดถึง Cadance นะครับ Cadance คือจุดพักเสียงครับ Cadance จุดพักเสียง จุดพักเสียงคือ การทำให้บทเพลงนั้นนะครับมีมีการส่งต่อเมโลดี้จากท่อนหนึ่งไปสู่อีกท่อนหนึ่ง หรือเป็นท่อนจบของเพลง การมีจุดพักเพลงจะช่วยให้เพลงนั้นมีสัดส่วนที่เหมาะสมและสมดุลครับ ครับ Cadence จะแบ่งออกเป็นสอง สองประเภทนะครับ ก็คือ หนึ่ง Cadence แบบจุดพักเสียงแบบจบกับจุดพักเสียงที่ไม่จบครับ ครับและและจุดพักเสียงที่ไม่จบก็คือจุดพักเสียงในช่วงส่งต่อเพลงครับ มีอยู่สอง สองชนิดครับ มีอยู่สองชนิดครับ ก็คือ imperfect cadence หรือ half cadence ครับ กับ interrupted cadence interrupted cadence หรือ D deceptive cadence ครับ ครับ มาดูอย่างที่หนึ่งครับ imperfect cadence หรือ half cadence ครับ ก็คือจุดพักที่ใช้คอร์ดเลขโรมันอะไรก็ได้ครับ แต่ยกเว้นคอร์ดที่ที่หกครับ แล้วแล้วจบลงด้วยเลขโรมันที่ห้าในตัวอักษรย่อว่า เอช ซี ครับ ต่อไปครับ interrupted cadence deceptive cadence ก็คือจุดพักเสียงที่ใช้คอร์ดเลขโรมันที่หกแล้วจบลงด้วยคอร์ดเลขโรมันที่ห้าครับ จะใช้ตัวอักษรย่อว่า ดี ซี ครับ ครับ ต่อไปจะเป็น cadence ที่เป็นจุดพักเสียงแบบจบสมบูรณ์นะครับ ก็คือจุดพักเสียงที่ใช้ในช่วงท่อนจบ หรือช่วงส่งต่อที่อยากอยากให้มีความสมบูรณ์ สวยงามมากขึ้น จะมีอยู่ด้วยกันสองชนิดครับ ก็คือ หนึ่ง Purple Cadence กับ Perfect Authentic Cadence ครับ ครับ และ Perfect Authentic Cadence นั้นก็จะแบ่งย่อยอีกเป็นสองอีกสองอย่างครับ ก็คือ Perfect Authentic Cadence หรือ พี เอ ซี กับ Imperfect Authentic Cadence หรือ แอล เอ ซี ครับ Pulsar Cadence คือจุดพักเสียงที่ใช้คอร์ดเลขโรมันที่หกและจบลงด้วยเลขโรมันที่หนึ่ง ใช้ตัวอักษรย่อว่า พี แอล ซี ครับ ครับ ต่อไปผมจะมาพูดถึง Perfect Perfect Authentic Cadence นะครับ Perfect Authentic Cadence นั้นจะแบ่งออกเป็นอีกสองอย่างก็คือ Perfect Authentic Cadence พี เอ ซี กับ Imperfect Authentic Cadence แอล เอ ซี ครับ ซึ่ง Perfect Authentic Cadence พี เอ ซี ก็คือจุดพักเสียงที่ใช้คอร์ดเลขโรมันที่ห้า และจะจบลงด้วยคอร์ดเลขโรมันที่หนึ่ง ใช้ในท่อนจบของเพลงครับ มีกฎการใช้ดังนี้ครับ ครับ ก็คือ หนึ่ง ครับ คอร์ดต้องไม่มีการเปลี่ยนตัวโน้ตใน part เบสให้เป็นโน้ตตัวอื่นหรือไม่มีการพลิกกลับ ในใน part โซปราโนของคอร์ดที่ห้าจะต้องเป็นโน้ตตัวที่สามเสมอ และใน part โซปราโนของคอร์ดหนึ่งจะต้องใช้ตัวโน้ตตัวเดียวกับ part เบส สี่ ครับ ใน part ของเทเนอร์และอัลโต้สามารถสลับตำแหน่งได้ แต่ต้องสอดคล้องกันทั้งคอร์ดครับ และ Imperfect Authentic Cadence หรือ ไอ เอ ซี Imperfect Authentic Cadence คือจุดพักเสียงที่ใช้คอร์ดเลขโรมันที่ห้า และจะจบลงด้วยคอร์ดเลขโรมันที่หนึ่งครับ ใช้ในท่อนจบของวรรคเพลง หรือช่วงส่งต่อเมโลดี้ครับ ตัวอย่างตามรูปครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ